เด็กๆครับ ลองดูข้อกอไก่นะ เขาบอกว่าถ้าเป็นตัวแปรเดียวกัน อกันอยู่นะครับ ตัวและมีตัวแปรหนึ่งติดบาร์ แคป แคปลูก แคป แคปดูสมการซ้ายกับขวานะครับ แคปว่าอะไรที่มันหายไป หวังว่าคงจะไม่แคปอะไรนะฮะ อาจารย์อยู่ที่นี่อาจารย์ก็โดนเด็กแอบถ่ายรูปเยอะอยู่ฮะ อันนี้จริงเด็กๆไม่ควรทำอย่างนี้กับอาจารย์นะฮะ เด็กๆทำเหมือนอาจารย์เป็นเหมือนเป็นสัตว์ป่าสงวนน่ะที่ไม่ค่อยเจอแล้วต้องหยิบกล้องมาถ่ายโลกอวดลงโลกอินเทอร์เน็ต เหมือนเป็นพวกเลียงผากระสู้กูปีอย่างเงี้ย <laughs> อะไรนะลูก อัดคลิป โอ้เน้นภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมฮะ อ๋อ โอ้โห แคป แคป แคปอัดคลิปเลยอ่ะ แคปไม่กลัวว่าแคปนั่งฟังไปจะขำไปเหรอลูก มันจะไม่ได้สาระอ่ะลูกจะเปลืองเมมเครื่องอ่ะนะลูก ไม่เป็นไรอ่ะผมมีเพื่อนไร้สาระหลายคนนะ ถ้าจะเพิ่มอาจารย์ไร้สาระมาก็เหมือนกัน อ้าว
ช่วงช่วงสาแทบไม่มีค่ะอาจารย์
อืม เด็กๆ เด็กๆเคย เคย เคยเห็นคนที่พยายามจะช่วยเราไหม แต่ไม่งแต่เหมือนช่วยเราอย่างเงี้ยไม่ต้องช่วยดีกว่า เช่น เราเป็นคนติดเล่นติด ติดแซวอะ แล้วสมมติมีใครสักคนหนึ่งอะบ่นเราว่ากล้องมึงอย่าแซวกูมากสิอย่างเงี้ย เพื่อนก็จะบอกว่า เออ มึงอย่าไปถือสายกล้องหรอก ไอ้กล้องมันเหี้ย เอ้า เอ้า หนูเข้าใจปะ เฮ้ย มึง มึงช่วยกูสิวะ มึงไม่ใช่มึงมาด่ากูซ้ำอย่างเงี้ย
ก็เหมือนจะช่วยนะคะแต่แต่ก็ไม่
เออ เอ้า แบบเป็นการช่วยแบบเกาหัวลูก เอ้า
เสียงใครขำอะ
แคปลูก สมการซ้ายกับขวาอะไรหายไปลูก ถูกต้องลูก แคปจำเอาไว้เลยนะ การโกรธแคป โป้ง เราเล่น <laughs> ไม่ได้จำอย่างนั้น ติดเล่นเนี่ย เสียบุคลิกหมดแล้วชีวิตอาจารย์ เก่งมากครับตาย เราตัดจุดที่มันอยู่แยกเนาะ มันเหมือนแบบ ให้เล่าเป็นนิทานนะ แคป อันนี้อาจจะไร้สาระหน่อยลูกนะ อาจจะไปเปลืองเมมหนูนิดนึงนะ แคปดูนะ สมมติแคปมีแฟนอย่างเงี้ยนะ นี่เป็นแคป นี่เป็นแฟนของแคป นะครับ แล้วแฟนของแคปอะไปควงคนอื่นอยู่ ไปควงไอ้บีเนี่ย ไอ้บีนี่อาจจะเป็นใครอะ ไอ้ ไอ้สมมติชื่อไอ้เบสแล้วกัน ไอ้เบสมึงเป็นใครเนี่ย ไอ้เบส มึงมาอาจมาแย่งแฟนกูเนี่ย กูสองคนเหมือนกันขนาดเนี้ย ตัดใจเลยลูก ตัด ตัดคุณ เอ ทิ้งไปเลย แล้วไปคบกับเบสต่อ
<chuckles> What the
ไม่ใช่นะฮะไม่
ฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่นะลูก ก็คือ ก็คือเหมือนตัดใจคนที่เราแบบหักหลังเราอะลูก นึกออกไหมครับ
เราต้องได้กันเองค่ะอาจารย์
โอเค สุดท้ายก็ไปได้กันเองนะฮะ โอเค แล้วก็ค่อยไปแอบแซบทีหลังได้นะฮะ ยังไม่สายไป เนี่ยแคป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 จะอัดวิดีโอที่มีการสอนแบบกักขระแบบนี้จริงๆเหรอลูก
ตัดตัดเมื่อยมืออะ
อืมแคป <chuckles> แคป
คลิปไปชั่วโมงเหลือกี่ไม่ไม่กี่นาทีอะ
แคปเห็นโปสเตอร์แคปยังไม่ทำใจเหรอลูก <chuckles> แคปเห็นโปสเตอร์แคปก็น่าจะรู้ว่าในในงานจะต้องประมาณไหนอะ <chuckles>
ไปรอบครับ
เข้าใจยังวันนี้เห็นเห็นเห็นส่งหนังสืออ่านให้แตกนี่ใช่ไหมปื้มหนังสือธรรมะใช่ไหม <chuckles> อันนี้อันนี้เนี่ยอันนี้อาจารย์ส่งเนื้อหาหนังสือไว้ให้คุณปื้มอ่านนะฮะ นะฮะคุณปื้มมันไหนอะอดิเทพบานไม่รู้โรย มันไปไหนกันวะ อ๋อนี่ อย่าลืมไปจับจองเป็นเจ้าของอ่านกันนะครับ ข้าวโพดอ่านว่าอะไรลูก
อ่านจนแตก
<chuckles> นี่หนังสือธรรมะ
อะไรอะอาจารย์
นี่มันหนังสือธรรมะนะครับทุกคน
อย่าไปคิดเยอะนั่นคือธรรมะ
ของอาจารย์แดงวันเนี่ยอาจารย์
<laughs>
อ่าใช่
ใครเป็นคนคิดวะ
กระตุกจิตกระชากใจอาจารย์
ทำไมไม่ทำไมไม่รู้สึกอะไรวะบรรลุรู้สึกเสียว <chuckles>
<laughs>
เฮ้ย
อุ้ยแคบชอบ
อุ้ยสอนอะไรเยาวชนฟังอยู่อะแคปฟังอยู่เนี่ย
อัดคลิปไว้ด้วยนะ
หลักฐานพร้อม
เออ
เฮ้ย
สอนอย่างนี้แคปใจแตกหมด มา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 แคปเรามาคุยเรื่องเรื่องอื่นกันบ้างเนาะ ก็คือเราจะไปคุยเรื่องเรื่องเพศอย่างเดียวนะแคปนะเราจะไม่คุยเรื่องพี่กันเนี่ยเราเล่นเราเล่น
<laughs>
<chuckles> อย่าให้หลุดนะมันกลับไม่กูไม่กลับอ่ะ ถ้าฟ้าผ่าลงมาที่หลังนี้เกิดอะไรขึ้น <chuckles> เปรี้ยง <chuckles> เสียงนกกรงอะไรมัน
<laughs> อาจารย์
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
วันนี้น่าน่าจะพิสูจน์สูตรเสร็จอะไม่ต้องทำการบ้านกันวันนี้ บี และบีมีหลังคาไหมมีนะฮะโอ้โหเดี๋ยวนี้เราเรียกเราเรียกบาร์ว่าหลังคาแล้วนะฮะ <chuckles> ยิ่งเรียนไปยิ่งยิ่งยิ่งบ้านนอกลึกขึ้นเรื่อยๆนะพวกเรา <chuckles> โอเคสิบทฤษฎีพิสูจน์เสร็จแล้วโอเคยัง มาทำโจทย์กันดีกว่ามา